หลังจากที่ผมได้อ่าน skill ตัวละครตัวใหม่คิริเอลในช่วงแรก ผมก็บอกตัวเองว่าผมจะไม่กดสุ่มแน่นอน มันเป็นตัวละครที่ไม่สุดสักทางเลยนะครับผม และ skill มันต้องอัพด้วย อย่างเช่นการตีธรรมดาของเขา จะทำให้ติดอัมพาตก็ต้องอัพเลเวล skill และ skill ที่หนึ่งของเขาที่ยิงเลเซอร์ใน พี วี พี นี่คือแบบไร้ประโยชน์มากๆถ้ามันออก ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นไพ่ตายยังไงนะครับผม ที่ทางเกมได้บอกไว้ข้างต้น และผมก็รู้สึกแบบเออไม่เป็นไรแล้วกัน ลองสุ่มมาเล่นๆเอา ซี สอง เพื่อไปกันในเรื่องของ Guild War พอผมสุ่มไปปุ๊บ แล้วก็ไปใช้งานจริง มันก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผม แต่มันก็ไม่ใช่ตัวละครที่จำเป็นมากมายขนาดนั้น ถ้าใครไม่มีงบ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าข้ามได้นะครับ เป็นตู้ตัวละครที่ไม่ได้จำเป็นมากมายนะครับ แต่ผมที่ตัดสินใจปั้นมันหกดาวก็เพราะว่าผมอวยครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมคิริเอลเมื่อหกดาวแล้วนะครับผมตัวละครเขาจะได้ในเรื่องของ passive เพิ่มขึ้นมาคือ เขาจะไม่โดนสถานะควบคุมเคลื่อนไหวนะครับผมสาม turn ซึ่งมันดีมากๆนะครับผมมันโกงมากๆเลยทำให้ไปกันใน Guild War เนี่ย very good ครับ แต่ก็ยังไม่น่าสนใจในด้านของ พี วี พี อยู่ดีนะสำหรับผมครับ และ skill อื่นๆของเขาเนี่ยก็สำหรับผมเฉยๆครับ ไม่ได้โหดหวือหวาอะไรมากมายละกันนะครับ คลิปวิดีโอวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาสุ่มกาชาในเรื่องของคิริเอลจาก ซี สอง ไป ซี หก นั่นเองนะครับผมว่าเราจะเสียเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยละกันนะครับ ตอนแรกผมก็อยากจะเก็บในเรื่องของบีมากๆเว้ยทุกคน เพราะว่ามันมีตัวละครใหม่ไบอันใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็ตัวละครพิเเซียอะไรที่อย่างในแพทริเซียเนี่ยผมพวกอยู่แบบคณะปฏิวัตินะ ที่จะมีข่าวมาถึงสองตัวละครเลย รวมถึงนะครับผมตัวละครอย่างเช่นยอนฮีอย่างเงี้ยที่จะวนตู้กลับมานะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะวนมาสัปดาห์นี้หรือเปล่า ถ้าวนมาสัปดาห์นี้จริงๆมันมี costume ที่เสียไปประมาณ สามหมื่นสามพัน บี้ด้วย ถ้าเราสุ่มคิริเอลเนี่ยเท่ากับว่าเราอาจจะไม่ได้ยอนฮีถ้าเราฟาร์มไม่ทันนะครับผม เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม พลังอวยนะ มันก็ต้องประมาณนี้ละกันนะครับผม และหลังจากนั้นผมก็สุ่ม สุ่ม สุ่ม แต่นี้ไม่น่าใช่สุ่ม จนผมสามารถทำเขาขึ้น ซี หก ได้เป็นที่เรียบร้อย คลิปที่เพื่อนๆจะได้ดูต่อจากนี้นะครับผมก็จะเป็นตอนที่ผมได้เอาคิริเอล ซี หก นะครับผมไปกันบ้านล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าจะมีบ้านอะไรบ้างนะครับผมที่เราสามารถกันได้บ้าง เริ่มเกมมาก่อนเลยนะครับผมเราก็จะเป็นวานเนซ่าเป่าไปก่อนหนึ่งทีนะผมติด cooldown ไปหนึ่งตัวละครคือแทโอเป้าหมายนะครับผมและข้อเสียคือเขามีจูรินะครับผมจูริปล่อย skill มาโอ้โหดับศูนย์ไปถึงสามตัวละครครับช็อตนี้ยังไงครับโอเคยอนฮิวรอปล่อยอุกกาบาตลงไปตู้มตายไปหมดนะครับผมเขาเกิดใหม่ทั้งสามตัวนะครับผมโอเคเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยและติดหลับไปหนึ่งตัวละครคือแทโอนะครับผมพายเขาปล่อย skill เผามาก่อนนะครับผมเผาหมู่รถเกาะไปนะจ๊ะรวมถึงเขาโจมตีมาปึ๊บ แม่งตีขนาบมาหนึ่งทีครับผมแล้วเราก็ปล่อยอัมพาตใส่เป้าหมายติดไปแค่ตัวละครตัวเดียวคือแทโอนะครับผมโอ้โหและจูริปล่อย skill ลดเกาะมาอีกหนึ่งรอบครับผมย้ำแล้วย้ำอีกครับโอ้โหแล้วเขาเกิดไม่หยุดนะครับผม undead เขานะฮะแล้วก็ยอนฮีเรายิงไปเลยครับผม skill ร่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมแล้ว undead เราหลุดมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเจ้ายอนฮีครับโดนสับมาครับผมโอเคคิริเอลเราตายครับผมแต่เรามีแหวนห้าดาวอยู่นะครับผม undead และน่าจะจบโอเคครับผม พายุพัดมาก่อนครับผมมาเนซ่าเป่าเป่าเป่าไปหนึ่งทีครับผมติด cooldown ไปถึงสองตัวละครเลยครับผมโอ้โหและมาแล้วผมคิริเอลเขายิงมาก่อนติดอัมพาตไปหนึ่งตัวละครครับผมโอ้โหมาเนซ่าเราโดนไปนะฮะและยอนฮิลเราปล่อยอุกกาบาตลงมาเลยครับผมปับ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 แรงแรงครับผมแต่ยังแรงไม่มากครับผมตอนนี้เกาะเขาเด้งเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเลือดหนึ่งนะฮะแล้วเราก็เด้งตามเขาไปครับ และมาได้ครับผมยิงกระแสไปจิ้ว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 ตายไปหนึ่งตัวละครยอนฮีเป้าหมายไม่มีแหวนนะครับผม โอเคเขาปล่อยหินมาหนึ่งทีครับติดหินไปสองตัวละครเลยครับผมโอ้โหและคิริเอลถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะคิริเอลเรา ซี สอง แล้วไงยิงแล้วก็จะได้ต่อเนื่องเรื่อยๆครับผมถ้าเป้าหมายเราตายนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยของดีแล้วก็ยิงธรรมดาก็ตายไปนั่นเองนะครับผมโอ้โหของจริงจัดๆซึ่งถ้าให้ผมสรุปโดยรวมหลังจากที่ผมใช้งานเขามานะฮะคือมันเป็นตัวละครที่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะฮะในด้านของ Guild War นะแต่ถ้าไปใน arena สำหรับผมอ่ะ ซี หก ก็ไม่เก่งครับทุกคนเออแต่ถ้าเราอยาก โอ พี ใน Guild War นะครับผม ซี ศูนย์ ก็เก่งแล้วนะครับผมถ้าเราสามารถเอาตีธรรมดาของเขาแบบติดอัมพาตได้ด้วยนะครับอัปเกรดเลเวลเนาะรวมถึง ซี สอง ก็ยิ่งดีครับผมถ้าเราสามารถแบบปล่อย skill ถูกจังหวะแบบคลิปที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูไปอ่ะเออมันก็ทำให้เราสามารถชนะได้เลยนะครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าใครไม่มีงบเอาแค่ตัวละครตัวเดียวก็พอนะครับผมแต่ถ้าใครอยาก โอ พี ใน Guild War นะครับผมรู้สึกว่ามัน ซี หก อ่ะโคตรดีครับผมเพราะว่ามันจะการสถานะเคลื่อนไหวได้หมดเลยเว้ยมันเป็นผลที่น่าสนใจมากๆครับผมคือเราต้องเอา damage ไปโถมมันถึงมันจะแพ้นะครับผมเพราะเราไม่สามารถเอาสถานะเข้าได้แล้วสำหรับทีมเวทเพราะมันจะมีตัวละครตัวนี้รอแก้ทางเราอยู่เออซึ่งการที่เล่นตัวนี้ผมบอกเลยว่าก็เป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจครับผมเออแต่ก็อย่างที่บอกไปถ้าใครไม่มีงบก็สามารถข้ามเขาได้ละกันนะครับผมมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบ โอ พี ไปได้ทุกที่แบบคายนะครับผม สำหรับของที่ผมแนะนำส่วนตัวตัวละครตัวนี้ผมก็เน้นย้ำ speed อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับโครนะครับผมที่จะตีแรงตาม speed ด้วยเนี่ยนะครับอืมผมก็เลยเลือกที่จะเอาในเรื่องของ speed ย้ำให้เขาไปเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะมีเข้าเป้าแถมเข้าไปด้วยนิดๆหน่อยๆละกันนะครับสำหรับเจ้าคิริเอลเนาะซึ่งคลิปวันนี้น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะผมพาเพื่อนๆมาสุ่มคิริเอลแล้วก็พามาดู gameplay คิริเอลคร่าวๆละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวันหน้าครับผมอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยละกันนะฮะและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.